โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็ทำการทดสอบการทำงานที่ความถี่ ซี แอล เค สูงกว่า SCK สิบ เท่านะครับ โดยการใส่ CLK เป็น ยี่สิบ โดยการใส่ CLK เป็น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ SCK ใส่เป็น สอง ถูกไหมครับ อ๋อ C SCK ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องใส่เป็น ยี่สิบ อ่า ใส่แล้ว แล้วก็ CLK ต้องแก้เป็น สอง ครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะรันผลนะครับ ก็จะ ก็จะสังเกตได้นะครับ คือตรงช่วง loop สิบหก สิบเจ็ด นะครับ จะมีความถี่มากเนื่องจาก CLK มีความถี่สูง ประมาณนี้นะครับ ครับผมก็ต่อมานะครับ ผมก็ทำการทดสอบกรณีรหัสบิตที่ สี่ ผิดนะครับ ซึ่งรหัสของผมคือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ซึ่งรหัสบิตที่ สี่ ของผมก็คือ หนึ่ง ตัวที่ สอง ผิดครับ ก็คือต้องแก้ไปเป็น ศูนย์ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสังเกตกันนะครับว่ามันผิดยังไงว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะครับจะสังเกตได้ว่า คือ state หนึ่งสองคือ state สามนะครับ เป็น state แรกที่เช็ค Data ผมตัวแรกนะครับ ก็คือเป็น CS SCK Data ก็คือ CS เป็นหนึ่ง SCK ศูนย์ Data ศูนย์ ก็คือถูกนะครับ แต่ว่าพอมา state เมื่อกี้ตรงบิตที่ สี่ ผิดนะครับ บิตที่ สี่ ของผมก็มัน state ที่เช็คตัวบิตที่ สี่ ก็คือ state เก้า นะครับ คือจะสังเกตได้ว่าจะเป็น CS เป็น หนึ่ง SCK เป็น ศูนย์ แต่ Data จริง ๆ แล้วควรจะต้องขึ้น หนึ่ง เพื่อที่จะไป state ถัดไป แต่ว่าในที่นี้ Data ผมขึ้นเป็นเลข ศูนย์ ซึ่งผิด state จาก state เก้า ก็เลยกลับไปที่ state ศูนย์ นั่นเองครับโอเคนะครับ เมื่อกี้ในการทดสอบกรณีรหัสบิตที่ สี่ ผิดผมได้ทำไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ผมมาทดสอบกรณีที่รหัสถูกส่งเข้ามาต่อเนื่อง ห้า ชุด โดยที่ชุดที่ สาม นั้นผิดนะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็จะแก้เป็นศูนย์นะครับ โอเคครับ กิบแบตหมดครับ ก็ จะสับ ซี เอส ให้เป็นศูนย์ ให้เป็นศูนย์แล้วก็ให้ขึ้น อืมสับให้เป็นหนึ่งนะครับ โดยรหัสชุดที่สองผมก็ จะเซตไว้ให้มันผิดนะครับ ต่อมา ตัวที่สาม หนึ่งหนึ่งโลเอ้ยไม่ใช่สิ นี่มันต้อง อืม ต้องสลับอยู่นี่หว่า อืม นี่จะเป็นบิตที่ถูกของผมนะครับ อืม ต่อมานะครับ ทำบิตที่สี่นะครับ จะทำให้มันผิดนะครับ ตรงนี้ปรับเซตให้เป็นศูนย์ คาโลอ่านี่ run ชุดที่สี่ผิดนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะมาเป็น ชุดชุดสุดท้ายนะครับ นี่เป็นครับ ก็เซตตรงนี้สับเป็น low สับเป็น low ครับ นะครับ รหัสชุดแรกของผมนะครับ ที่ผม ทำให้ผิดนะครับ ก็คือเป็นตัวบิตแรกเลยนะครับ คือ มันเริ่มมาตรง stage ที่สามครับ สังเกตจาก stage ที่สามนะครับ เป็น stage แรกที่เช็คตัวบิตตัวแรกของผม ซึ่ง บิตที่หนึ่งของผมนะครับ มันเป็นเลขศูนย์แต่ว่าผมตั้ง Data ให้มันเป็นหนึ่งครับ มันก็เลย กลับไปเป็น state ศูนย์นะครับ ต่อมานะครับ มันก็จะมาเริ่มใหม่ run มาเรื่อยๆนะครับ run มาเรื่อยๆ run มาเรื่อยๆ จนสังเกตได้ว่า state เจ็ดนะครับ ก็คือ state ที่เช็ค Data ตัวที่ สาม ของผมนะครับ มันผิดนะครับ จริงๆ มันควรจะขึ้นเป็น หนึ่ง ครับ แต่ว่าผมเซตให้มันเป็น ศูนย์ มันก็เลยกลับมาที่ ศูนย์ ก็คือ สอง ชุดแรกผมผิดไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูกันกับชุดที่ถูกต้องนะครับ คือชุดที่ถูกต้องนะครับ ก็คือไล่มาครับ สอง อ่า สาม ปุ๊บ Data เป็น ศูนย์ ถูก ซี เอส เป็น ซี เอส เป็น หนึ่ง เอส ซี เค ก็เป็น หนึ่ง บิตถูกเป็น ศูนย์ ก็คือมาเป็น สี่ ต่อมานะครับ เราจะข้ามมาดูกันตรงที่ state ที่เช็ค เอ่อ ก่อนที่จะเข้า loop สิบหก นะครับ สิบหก กับ สิบเจ็ด ก็คือนี่นะครับ Data มันเป็น เอ่อ state ที่มันเป็น loop state ที่เช็คบิตตัวสุดท้ายของผมนะครับ state สิบห้า นั้นก็คือ ซี เอส เป็น หนึ่ง เอส ซี เค เป็น หนึ่ง Data ก็ต้องเป็น หนึ่ง ก็คือถูกต้องนะครับ มาที่ สิบ state สิบหก พอ สิบหก ปุ๊บ สิบหก ซี เอส เป็น หนึ่ง ก็จะเข้า loop สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด ซี เอส เป็น หนึ่ง ไม่สนใจ เอส ซี เค กับ Data ก็จะกลับมาที่ สิบหก กลายเป็น loop สิบหก สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด ยาวมาจน loop สิบเจ็ด นะครับ ได้มีการปรับให้ C ซี เอส เป็น ศูนย์ นะครับ พอ ซี เอส เป็น ศูนย์ ปุ๊บ อ่ะ จะมีการช็อต loop นะครับ แล้วข้ามมาที่ state สิบแปด นะครับ พอ state สิบแปด ปุ๊บ ซี เอส เป็น ศูนย์ ก็จะขยับไปที่ state สิบเก้า พอ state สิบเก้า ปุ๊บ ซี เอส เป็น ศูนย์ นะครับ ก็จะกลับมาที่ state สิบแปด กลายเป็น loop ของ ซี เอส ศูนย์ นะครับ ก็จะวน loop ไปเรื่อยๆ จนมา state ที่ สิบแปด นะครับ ผมได้ทำการเซตไว้ว่าเซตค่า ซี เอส ขึ้นมานะครับ เป็น ซี เอส high เป็น หนึ่ง ก็คือหลุดออกจาก state สิบแปด นะครับ ช็อต state กลับมาที่ state สอง นะครับ ต่อมานะครับ นี่ก็คือจะเป็น state ที่ผิดนะครับ คือ state นี้นะครับ ผมก็ได้ทำการให้บิตที่สองผมนะครับ จากที่ควรจะเป็นเลขศูนย์นะครับ ตรง state ห้า ผมเปลี่ยนให้เป็นเลขหนึ่งแทน ก็เลยกลับมาเป็น state ศูนย์นะครับ ก็คือ ซี เอส ซี เอส เป็นหนึ่ง เอส ซี เค เป็นหนึ่ง Data เป็นหนึ่ง ซึ่งผิดก็คือกลับมาที่ state ศูนย์ อ่า พอ state ศูนย์ปุ๊บ run มายาวๆก็คือมาเริ่ม state ใหม่เป็น state สุดท้ายก็คือ state หนึ่ง สอง run มาหนึ่ง run มาสอง run มาสาม จนมาดูจนถึง state ที่สิบสามนะครับ ซึ่ง state ที่สิบสามผมนะครับ จะเป็นการเช็คบิตก่อนสุดท้ายก็คือบิตที่หกนะครับ ซึ่งบิตที่หกที่ควรจะเป็น Data มันจะควรจะต้องขึ้นเป็นหนึ่งครับ แต่ว่าในที่นี้ผมตั้งให้ Data ขึ้นเป็นศูนย์เอ้ยลงมาเป็นศูนย์ก็คือวนกลับมาที่ state ศูนย์ซึ่งเป็น Data ที่ผิด เสร็จเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับทดสอบ สิบสอง หัวข้อครับ ขอบคุณครับ